สวัสดีค่ะ พบกับช่องเตยเต้ยลำเพลินโชว์ Official นะคะเอาได้เงินเราก็สิกลับตัว อันนี้มานั่งถ่ายยังนี่มานั่งถ่ายยังแน่อ้ามานั่งถ่ายยัง
ฮะ
มานั่งถ่ายยัง
มานั่งค่ะ
ตัวขาว
มองชุด
นางเอกช่องพี่นะเนี่ย จริงๆ พี่พี่ถ่ายคนเนี้ยเยอะมาก
นางเอกโบ แต่ไม่มีคนดู
แต่
ไปนะไปเปิด YouTube นำแน่
ก็ไปดีปะไม่ไม่รู้ว่าเราอยู่บ่
นางอยู่ใส่
พ่ออำนวยเราอยู่บ้านบ่หึ
นางคือคนไหน
พ่อใหญ่อำนวยแหม่ อีพ่ออำนวยพ่นขาวๆแหม่ขาวๆตะหักตะหักอ้อตออ้อตอน่ะ พี่โจ
หรือว่า
ยังไม่ถึงคิวพี่พี่โจถึงคิวแล้วนี่ ออกมาสาย เสียใจน้ำ
เอามาใส่ยายภูก็เข้าไปก่อนเดี๋ยวเรามาที่เนี่ยเข้ารัดเข้าไปเลย
เสียใจน้ำ แมน
ชา แอดอาร์มี่
ไปสุดท้ายก็ได้ไม่เห็นเป็นไร
ได้อยู่แม
เอาจะพูด่ จะพูดคนละชื่อคนแรกเหรอ
ยายภูอยู่เซตแรกๆเราถึง
เนี่ยเซตแรกเลย ในสภาพ ทุกคนแบบ โอ้ตั้งใจแห้งแต่ละคน เสร็จแล้วเขากลับไปถ่ายอยู่ห้องประชุมเลยเนาะ
แล้วนี่กูทำใหม่เหรอ
แม่นค่ะประชุมอย่างต่อประชุม
ไม่โดนทำให้
ใครทำใหม่
ประชุมแล้วก็จองเบาะนี่ดี
ไม่โดน เออ
ตังได้ยัง
ยัง คนหนูน่าจะได้หลังสุดมั้งเนี่ยได้หลังสุดกันพวกเราดูทรงละ
ก็เป็นพระเอกดัง
ไม่ใช่พระเอก
ไปปริ้นรูปเลยอีตัง
อันนี้อีหยังเนี่ย
ฮะ
อ๋อ แนวพันหัว
ปิ้นทำไมกูไม่บอก
หัวหมอน
ฮะ
ปิ้นเลยใครจะปิ้นก็ปิ้นไม่ปิ้น
อ๋ออีห่ามึง
เดี๋ยวคนตามหาตัวเจอไม่เอา
มึงก็ปิดไงมึงยาอีเตยเรียงกันไปเลย
โอ้ย
มึงก็ยืนแบบคือสอสอ
ฉันเฮว่าอยาก
ฮัลโหลตาดู
ว่าอยากให้
แล้วก็เขียนเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ฉันเฮว่าอยากให้ใครเข้าไปยุ่งตายเราฉันอยู่
วัน
เอฟ ซี ฉันเฮงถล่มทลายอยู่
Welcome to
เธอแรงมาก
พี่เตยเขาเสือกเหรอ
เชิญมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
แต่ละคน
ติดกะเหลี่ยง
วัดความดันให้กูหน่อยกูจะเข้า
กะเหลี่ยง วัดความดัน เออเหมือนเหมือนอันนี้เหมือนกว่า
จะเข้าพบแพทย์แล้ววัดความดันให้หน่อย
ไอ้วัดแขนวัดความดันอ่ะ
ในที่วันนั้นน่ะ ที่อสมใหม่วัดความดันให้คนแก่วัดตรง่ไหนวะวัดตรงคอเหรอ
ใช ไม่วัดแขนแต่จับสองแขนใส่ด้วย
ก็ปะเลย
อ๋อเออเออ
กัน เออแล้วมันใส่สองแขนแบบนี้
วัดความดันให้เจน
กูบอกอีเดียววัดความดันที่เออ
เออ อสมไหมไง
ที่กูนั่งนอนขำอ่ะวัดอย่างนั้นแหละ
วัดความดัน เอาซับพ่อไป
ปกติมันต้องใส่แขนเดียว
มันใส่แขนเดียว วัดความดันไงเวลาวัดความดันอ่ะ
กูได้พาเอาซับปะเหลือวัดความดัน
เออ แล้วมันตลก
เอาซับปะเหลือเป็นอสม
<laughs>
มาวัดความดันให้
มาวัดความดันให้
เอาสองมือ
สองมือ
เอาสมอใหม่ไหม
อสม
เอามือนี้ด้วย
<laughs>
ตลกอ่ะแล้วยายมองหน้าอย่างเงี้ย
ยาย
ยายเลิกลักอ่ะ
ยายยายเคยวัดแล้วไง
ตอนวัดความดันอ่ะ
ไม่ หยอกหัวอยากมีตัวตนในเหี้ยอ๋อแม่เอามา
อุ้ยเตยอย่าถ่าย
ถ่ายแล้ว
ครับ ใครนะ
ตั้งกับโก้
ตังกับโก้
ต่างกับโก้
พระเอกโก้
โก้ครับ
ไปรอห้องประชุมเลย
โอ้วันพ่อ ใครรับตังค์แล้วไปห้องแอร์เลยนะคะ
นางเงือกหน่อย
เฮลเฮล เฮล ยัง ไม่ได้ว่าอย่าง
อันนี้อันนี้ อันนี้นางเงือกหน่อย อันนี้นางเงือกไง
เซตนางเงือก
เส้นนางเงือกไงนางเงือกหนึ่งสองสาม ตลก <laughs> ปะเราไปห้องแอร์กันเถอะเราร้อน ไปก่อนนะแม่ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ
มาเรียกแม่เด้อ
เอกตุด
มีตังค์จ่ายขาดไหมปากบ่
มี
เท่าไหร่
กูยังหิวหมูกระทะอยู่เด้อ
อุ่น <laughs> เมื่อคืนกับซอยไปแล้วว่าไปเองซอยบ่ได้
เออ
อุตส่าห์สิออกค่าน้ำมันให้กะซาม
ก็ไปวันนี้ไง
ไม่จะออกเดินทางพรุ่งนี้เดี๋ยวขี้แตก
โอ้ตายเนี่ยร้อยห้าสิบโลหนึ่ง
บอเดี๋ยวมันท้องเสีย
ใครบอกว่าร้อยห้าสิบโล
ร้อยห้าสิบฟังดีๆ
ร้อยห้าสิบหก
เออร้อยห้าสิบหกนี่อย่าเถียง
ยูบวชไปหก
อย่าเถียงนะคะ อย่าเถียงนะคะพระเอกนุกโก้อย่าเถียงค่ะ เดี๋ยวเธอถึกวินอีกเด้
ไม่ต้องไม่ต้องไปเปิดดู
โอ้
เพื่อมันคลาดเคลื่อน
<laughs> ไม่ไออยู่ตรงเนี้ยอาจจะร้อยห้าสิบแต่อยู่บ้านอะร้อยห้าสิบหก บยอมค่ะบยอมงานนี้บยอม
แต่อยู่นี่
เรือไพอะ
เรือแสก
แซกได้ไปแล้วว่าแม่นบอก
เหลือสองคน เอิญอยู่แต่ว่าบ่อยู่ไหม
อ่ะ เธอก็เธอยังไม่ได้มาพร้อมสันบอก
บอแล้วแต่มากก็มาเที่ยวไหม
อ้าวเหรอ
มาก่อนผลดีล่ะ มาก่อนอีก
อืม
แต่ว่ามาประท่าน
ปะ
ไป
เอาไอ้ดิวได้แล้วเหรอ
ไปโคราช
ดิวเธอได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ได้ตอนไหน
ได้ความพี่จอยเมื่อกี้ไง
อ๋ออ่ะเหลือสองคนนี้ใช่ไหม
ก็ต้องเอาดอกผลพิษวงจะมาเอา
ก็ต้องเอาดอกได้แล้วได้หลายแล้ว
เออพิษวงจะมาเอามา
ปิดวงเอาเทียเดียวรวบรัด เอาดอกพร้อมบอกเพื่อนขึ้นดอกให้พร้อม
นะครับเต้าไปรออยู่ไหนนู่นนะ
อ๋อหนูว่ามันมีแต่แดนเซอร์หรือเปล่า เหมือนมันมีแต่แดนเซอร์หรือเปล่ารายชื่อ
หาอวบดีแถม
จริงๆนะ อืม เอาอีหลี
เออเออ
เอาถ่ายจากหมุดนึงเนอะแต่ว่าพี่รู้สึกว่าเหมือนมันสิมีแต่หางแดนเซอร์ดีล่ะ
แต่ก่อนขึ้นหนาตอบด้วยแถม นี่
เวลากูใส่นะกูเอาเข็มจัดกัดเอาก็ถึงเข็มขัด
นี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ
มาเร็วๆจะไปเปิดห้อง
เราจะตามติดชีวิตดาราสาวท่านหนึ่งนะคะ น้องดิวอริสรา
อย่ามาค่ะ
ซื่ออย่างเกาะ
ลาพัดลาดา
อย่างเกาะ
ลาพัดลาดา
รัฐลดาโอเออ
ละพัดลาดา
รัฐลดา เอิ้นยากเว้ยซื่อแหม
แค่จำบ่ได้เนาะ
<laughs> พี่น้องเอ้ยอย่าว่าเด้ออันนี้คือเว้านัวหัวม่วนกันนะคะหยอกๆแซวๆอาจจะมีคำสุภาพแหน่บ่สุภาพแหน่นะคะก็อย่าว่าอย่าโทษอย่าคาดกันเด้อค่ะ
คนเป็นดาราช่องนี้มาจำชื่อบ่ได้นี่บ่โอเค
มันเป็นมันเป็นคำเว้าที่แบบ เตยเตยอยากนำเสนอว่าเออมุมมองแบบว่าเราอยู่นำกันเราก็สิประมาณนี้ความเป็นกันเองนะคะ
แต่งตัวเหรอเนี่ยซ้อมสิขึ้นร้องแล้ว เลย เปลี่ยนนักร้อง
นี่ แม่หวัดดีค่ะ
เดี๋ยวไปชมหน่อยเด้อ
ผู้ใดก่อนเนี่ยเดียให้คิมก่อน
<laughs> บ่แม่นน้องหญิงค่ะ เตยเต้ย <laughs>
เขาเป็นแดน
เป็นเพจแดนค่ะ
อ๋ออ๋อ อัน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 แดนที่
คนคนที่มาว่อง
เออคนวงใหญ่ที่
ว่องหนึ่งพี่ไก่สองสองเดือน
มึงหันถ่ายดูดูว่าหันเออเออโอ้มันคล้ายๆกันแม่ก็เลยหลง
<laughs>
มันจะตัวน้อย
ยามเดือน
ไปไปห้องประชุม
วันแก้วหกสิบนะคะ
ไปไปห้อง นี่นะคะ มาโดม ตอนนี้อยู่โดมเพิ่นก็เฮ็ดคักอีหลีนี่ ต่อไปก็จะเป็นการแบ่งเบาะแบ่งรถบัสกัน เวทีนะคะ ตอนนี้ก็คือเวทีสาวน้อยหนึ่งนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ทางป๋าอำนาจนะคะ เพิ่นกับพุ่นน่ะเพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดเวทีอย่างคักนะคะ คือบอสอุบเป็นความลับมากนะคะ ยังบ่เห็นฉากบ่เห็นแบบ อันนี้ว่ามันสิออกมาเป็นรูปร่างใดนะคะ แต่ว่ารับรองเสร็จแน่นอนอลังการ ว้าวได้ว้าวว่าได้ว้าวแบบว้าวแล้วก็ว้าวว้าวเขาเอิ้นเขาหยังก็ตะลึงอะ <laughs> หรือเราบ่บอกอีหลีเดะบ่ทันได้เห็นอยู่ แล้วเราก็ตั้งใจเฮ็ดทุกคนแบบฟ้าวเร่งมือนะคะ ให้ทันวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด กันยาเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มากันเด้อคันผู้ใดบ่ทันได้อ่าบ่ว่างมาบ่ได้จั่งซี้นะคะก็อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะคะ เข้ากลุ่มปิดที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะคะ กลุ่มปิดไลฟ์สดกลุ่มปิดนี่บัตรน่าจะถ้าเตยจำไม่ผิดน่าจะร้อยสี่สิบเก้าบาท เธอไปเขียนชื่อฉัน เนี่ยแหละ ชื่อเตยกับเต้ยมันอยู่ใกล้กันเนี่ยแหละ เราสองคนเนี่ย เนี่ย ชอบสับสนชื่อเรานะเนี่ยเผอิญมันมีเตยเตยแล้วก็เตยเตยแต่ก็เตยเตยอีกนะคะสองชื่อนะคะบ่เป็นหยังค่ะเราต้องแยกแยะกัน ชอบมักสับสนกันเองนะคะ อันนี้เขาสิมาประชุมกัน ห้องประชุมห้องประชุม อันนี้เราก็จะประชุมเกี่ยวกับการเดินทางทุกอย่าง สวัสดีค่ะ
ฝากตังหน่อย
เฮ้ย
ฝากตังหน่อย
ฝากไลน์บ่เอื้อย
ห้าพัน
ห้าพันบ่มีให้เด้อคันสิมาถามหาพัน
ไม่ได้เอากระเป๋า
บ่มีฮอนหาพันเด้อเอื้อยเด้อ
ลำเพลิน ลำเอียง
นางเอกสาวเตยเต้ยรายงานตัวค่ะ
เซ็กซี่นะ
เตยเต้ยมาแล้วค่ะ
ประพันธ์
เอาอย่างกันดอกสุ เอาเอาเอาปะนี่เอา ฮะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาโลด เธอเป็นทุกอย่างให้กับวง เป็นของเล่นให้กับวง
เอาเขาว่าให้เอาตัดเลี้ยงเขา
เป็นหมา
เป็นเป็นเอาล่าสุดเป็นสัตว์โอ้ยเธอว่าเร็ว
ว่าได้ว่าอย่างไป
กระใส่หูกระต่ายคือเนาะเอา
สัตว์เลี้ยงเขาให้อยู่ข้างนอกไปผูกไว้แม่สู
<laughs>
ดีดังก็เจ็บตรงนี้
อ๋ออันนั้นคือท่านประธานใช่ไหมคะ โอ้ท่านประธาน ท่านประธานมารอเปิดงานแล้วเด้อ แขกผู้มีเกิบกรุณาพากันถอดเกิบแล้วก็เข้าห้องนะคะ
อยากใจ
เอาซักซักแล้วซักแล้วซักแล้วเออเออเออ วังไหนริว
ลงสั่งนี่ก่อน ลงสั่ง
นอนลงซักก่อน ห้องน้ำนี่ไงอยู่ใกล้ๆเนี่ย
นี่ไงห้องน้ำอยู่นี่
เราขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขออนุญาตปิดช่องเท่านี้นะคะ ต่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะคะทุกคน ไปละค่ะ